ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูการเช็คสถานะของระบบขนส่งนะครับ เข้ามาหน้าสมาชิกครับ ข้อที่ หนึ่งจุดสอง ครับ จะมีคำว่าเช็คสถานะอยู่ครับ เปิดเข้ามาดูครับ ตรงนี้นะครับ เบื้องต้นเราจะพยายามรวมลิงก์ขนส่งไว้ให้ทั้งหมดนะครับ กลับมาที่ระบบครับ เข้าสู่ระบบขนส่งครับ ผมเข้า user ไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปที่ Flash Express ครับ เริ่มมาด้านล่างเลยครับ วิธีแรกนะครับ ดูตรงสถานะครับ ว่าสถานะถึงไหนแล้ว อันนี้ครับกำลังถูกระหว่างการจัดส่งอยู่ ถ้าเราจะเช็คสถานะให้ลูกค้านะครับ เราก็ก๊อปเลขนี้ไป คัดลอกครับ ไปที่เว็บแฟลชครับ ไปวางได้เลยครับ ค้นหาครับ เห็นไหมครับ สถานะก็กำลังถูกจัดส่งไปอยู่ครับ ตรงนี้วิธีแรกนะครับ ต่อไปนะครับ เราสามารถดูรายงานย้อนหลังได้ครับ กดที่ดูรายงานย้อนหลัง เอาใหม่ครับ อาจจะเร็วไป เปิดเหมือนเดิมครับ กดดูรายงานย้อนหลังครับ นี่ครับ ดูตรงนี้ก็ได้ครับ จะบอกสถานะทั้งหมดครับ ก็ไม่ยากนะครับ พี่ๆติดปัญหาอะไรก็ทักมาถามผมได้ตลอดนะครับ โอเค ผมฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ